หนึ่งแอปพลิเคชันที่มาแรงมากๆในออนไลน์ณเวลานี้ นะครับในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหลายๆคนก็อยากจะมาเข้าสู่การทำธุรกิจออนไลน์นะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับคนที่เข้ามาขายออนไลน์นะครับตอนนี้หลายๆคนก็จะมาในช่องทางของ Facebook นะครับ YouTube หรือ Instagram นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับซึ่งถือเป็นแอปพลิเคชันที่กำลังมาแรงมากๆนะครับและก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ในเวลานี้นะครับเปรียบเสมือนตลาดที่กำลังสดตลาดที่กำลังใหม่และเป็นตลาดนะครับที่มีผู้ขายอย่างน้อยกว่าผู้ซื้ออยู่นั่นก็คือแอปพลิเคชัน TikTok นั่นเองนะครับ แอป TikTok นะครับตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับจากประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ให้ความบันเทิงให้ความเพลิดเพลินและใช้เวลานะครับในวิดีโอเนี่ยไม่นานนะครับตั้งแต่ สิบห้า วินาที สามสิบ วินาทีนะครับหรือว่าไม่เกิน ห้าสิบเก้า วินาทีทั้งใส่ความสนุกสนานบันเทิงใส่เพลงใส่วิดีโอนะครับจึงทำให้เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่มีชีวิตชีวาและสำคัญไปกว่านั้นนะครับคือเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่บอกเลยนะครับว่าเข้าถึงการรับชมมากๆและดูเพลินมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเราอยากจะขายของออนไลน์ขายสินค้าลองเข้าไปใช้แอปพลิเคชันนี้กันดูนะครับแอปพลิเคชัน TikTok นะครับวันนี้นะครับใครอยากเรียนรู้เรื่องการทำ TikTok ให้ปังนะครับผมได้ไปลงคอร์สเรียนมานะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นคอร์สเรียนที่ขั้นเทพสุดๆนะครับใครรู้เรื่องนี้โคตรโชคดีมากๆนะครับอยากรับความรู้ดีๆก็สามารถติดตามกันได้ที่เพจสอนออนไลน์ by ครูกอล์ฟและ YouTube ครูกอล์ฟ พงษ์เทพนะครับวันนี้ผมครูกอล์ฟก็ลากันด้วยบรรยากาศดีๆนะริมทะเลนะครับชายหาดท้ายเหมืองลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ